ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับพบเจอกันอีกหนึ่ง EP ครับพี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทร พี่ add ไลน์มาครับพี่ 0 9 4 7 5 7 0 5 add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับพี่ แต่ดูกันองค์แรกเลยพี่เนาะพี่ครับผมมีมีดนี่ สวยด้ามไม้เก่าๆเลยพี่ ปอกไม้ด้ามไม้พญานาค แกะมือ โคตรสวยเลย นี่พี่ ดูใบมีดตีไหม ใบมีดตีผุๆเลย นี่ครับพี่ดูครับ สุดยอด สุดยอดครับพี่ พี่ดูครับพี่ดูนะ มีอักขระนะลงจานในใบมีด นี่ครับพี่ นี่เห็นไหมพี่เห็นไหม เห็นไหมพี่เห็นไหม อักขระนะจานเต็มเลยนี่พี่หาโคตรยากเลยพี่หลวงพ่อลุงท่ากับหลวงพ่อลุงวัดหนองสีนวลพี่โอ้โหพี่อย่างเนี้ยผมตั้งใจจะขาย 3,500 นะ แต่ผมไม่ขายสำหรับลูกค้าผมเอาพี่900 บาท เอา900 บาทพอพี่นี่ เอา900ครับปลายทางบวก50พี่ดู อยู่ในมือเส้นใหญ่อะพี่ราคาไม่ต้องพูดอะ โคตรสวยเลยด้ามที่หนึ่งพี่ดู ด้ามที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะพี่ดูอีด้ามนี้ แป๊บนึงนะพี่นะ ดูอีเล่มนี้ บอกไม้พี่ดูนะ นี่นะ ด้ามแกะ ท้าวเวสสุวรรณ พี่ดูครับ ท้าวเวส ยาวอย่างยาว ไปดู พี่ดูมีมีดตี อักขระเต็มเลย อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆเลยพี่เขาว่าเป็นช่างสอนนะ เขาบอกเป็นช่างสอนแล้วมีดโคตรเก่านะพี่มีดโบราณเนี่ยช่างสอนยุคต้น ชุดรองมีดอ่ะเขาว่าอย่างเงี้ยครับ ตามใบเนี่ยยาว9 นิ้วได้แล้วหรือ12 นิ้วเนี่ยพี่ยาวอ่ะ นี่พี่ดู โคตรสวยเลย ตั้งใจจะขาย 3,500 เหมือนกันเหมาเข้ามาได้ผมเอาพี่900พอ โอนเงินสดนะบวก50 บาทนะ ราคานี้พี่หาซื้อไหนไม่ได้เลยพี่ เนี่ย ร้านอื่นมีเป็นพันและหลายพันเลย แล้วมีประคตคาดเอว ถักเชือก นี่สวยๆเลย ประคตคาดเอว นี่สวยมากนี่ว่าร้อยตะกรุดอะไรได้ สวยครับไม่มีขาดเลยนะสมบูรณ์นะ นี่ครับ นี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า บนคัดเอวโคตรสวยเลยพี่อันนี้เอา900เหมือนกันตั้งใจจะขาย1,500นะเอา900วันนี้อยากขาย ดูให้จบนะวันนี้มีของสวยๆทั้งนั้น ดูครับ ปุ๋ยสมเด็จ ขันน้ำมนต์ มีจาน ลูกนี้เอา600นะแล้วอีกลูกหนึ่ง ปู่บุญพี่ดูมีเบี้ยแก้หอยด้วยสวย นี่ครับเอาไปใส่เงินใส่ทองพี่มีจาน อันนี้เอา900เนี่ยใบจะใหญ่กว่า สอด แล้วก็โอ้โห นี่ครับเหลืออันหนึ่งครับพี่ ตะกรุดคาดเอวพ่อเดิมนี่จานพ่อเดิมเลย เอา600พอ ตะกรุด3ดอกสวยๆ หลวงพ่อเดิมจะพี่จ๋า หลวงพ่อเดิมจะพี่เอา600ไปทางบวก50นะ ชอบวันไหนทักมาครับพี่เดี๋ยวดูกันก่อนวันนี้พาเยอะ พาเยอะพี่ ฝากช่องน้องนับดาวด้วยนะขายจริงส่งจริงนะพี่นะ เข้าไปใน YouTube เลยว่าน้องนับดาวพระเครื่องนับดาวพระเครื่องนะจะเห็นแม่ค้าหน้าตาดีๆครับไม่ละถูกคนเลยพี่นะครับ ขายจริงส่งจริงครับผมต้นละมากการันตีพี่ นี่ครับ พี่ดูจะกดก่อนนี่ พี่ดูครับ พี่ดูตะกรุดก่อนนะจ๊ะ จระเข้ขบฟันจ้ะพี่ โหพี่เนื้อในเนี่ยโคตรเก่าเลย นี่ ปากคลองพี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า โคตรสวยเลย ดอกเนี้ย900 บาท900อยากจะขายสัก 4,500 เอา900พอโปรโมชั่นลูกค้า สำหรับลูกค้าผมครับวันนี้อยากขายและสำหรับช่องน้องนับดาวด้วยนะพี่โอ้ของเขาก็สวยๆทั้งนั้น พี่อยากซื้อใครพี่ทักมาได้เลย นี่ครับพี่ลิงจับเข่าครับหลวงปู่สุน งาแกะโอ้โหนี่เคี้ยวงงเลยพี่สวย900 บาท900 บาทจากพี่จ๋า เจ้าสัวครับงาแกะหลวงปู่บุญ เจ้าสัวครับงาแกะหลวงปู่บุญครับ
ชาวบ้านตำบลคอกวัว หมู่2
900 บาทครับ900 บาทครับพี่
มอบมาให้
ประหลอดกอ ประหลอดกอครับ600ประหลอดกอ600ครับเหมาบ้านมาได้หลายอันอยู่นะ ลูกสะกดหรือลูกเบี้ยแก้ลูกอมเนี่ยหลวงพ่อทบรุ่นแรกอะพี่ นี่หลวงพ่อทบวัดชุนแดนนี่เขาใช้มานะลอยก็ใช้ควงมา600
อยู่ตลาดไม่ไกลมากนะครับ บ่าย
พระสมเด็จปิลัน
ตลาดบ้านกลาง ตลาดวัดทุ่ง
600
ที่ ไป
หลวงปู่ทวดนี่บัวรอบ เนื้อนวะสวยมากพี่ดำปึ๊ด
มี3-4 ตลาด
ก็ลายเซ็น เนี่ย900 บาทจ้ะพี่ พี่ครับพระกิ่งวัดสุทัศน์
วันเสาร์วันศุกร์หน้าก็จะมา
สวยมากพระกิ่งวัดสุทัศน์พี่ดูครับ
บริจาคคนเดียวได้
ก้นนี่ก้นจานเนี่ยสวยสุดๆ600 บาท
คนเดียวกัน
พระกิ่งวัดสุทัศน์
แล้วก็อยู่หนองคาย
ก้นถ้วยเนี่ยก้นถ้วยนะพระกิ่งก้นถ้วย600 บาท พี่ครับเดี๋ยวมาดูครับองค์ละ300คู่ละ500นะ ยังมีครับพี่ ประหลัดขิกหลวงพ่อโศก เขาควาย600น้ำเต้าดูดซับหลวงปู่สุข600นี่น้ำเต้าพี่ตะกั่วก็มีเบี้ยแก้ หลวงปู่สุขเหมือนกัน600หล่อโบราณไม่รู้ที่600พระสมกอ เดือดำ600สมเด็จวัดระฆังนี่ลงทองพี่อกวีสวย600สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ลงชาติลงทองสวย สวยครับ600ใหญ่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐโอ้ยสวยมากคมละตา600พระกิ่ง พระกิ่ง วัดสุทัศน์ พระกิ่งวัดสุทัศน์600พี่นี่สมเด็จระฆังนะ เก่าๆเลยพี่พิมพ์ใหญ่เนี่ย600ครับ เอ้ย300 300เท่าทีพี่ โอ้ตายห่าแล้ว300 300ชอบองค์ไหนสงสัยอันไหนก็ทักมาอีกหนึ่งองค์ครับ300 300คู่ละ500นะพี่นะ โอ้ตาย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 หลงหลงหลง ปกติขาย600ไง มันไลฟ์โปรเอาใจลูกค้าองค์นี้ก็300ครับ300 300คู่ละ500นะ300คู่ละ500นะนี่ก็อีกหนึ่งองค์นี่ก็สวย สวยมากอีกกำไรข้อแขนเนี่ย สวยสุดๆ300เบียแก้ถักลวดโอ้โหเบียแก้ถักลวดจ้ะเอา300จ้ะพี่300 300คู่ละ500นะพี่ชอบองค์ไหนสงสัยองค์ไหนทักมานะเพราะขายทุกรายการนะพี่นะ EP นี้กับผมต้องกราบสวัสดีนะครับ